แวะกินข้าวที่ห้วยกระทิงก่อนนะคะ
อันนี้จะเป็นธงนะครับธงขาว ถ้าเราต้องการเข้าฝั่งเราก็ชักธงนี้ได้เลยนะครับ ชักขึ้นชักลงได้ครับ
Sometimes I can't breathe so effortlessly. You left me with nothing. Someday you took my voice, the power of my melodies. I knew that this was the day. And then you took my vote to say that I'm better off running miles away.
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงครับผม หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอ่างเก็บน้ำหมานตอนบนครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับผม
บางบน
เลิกมาก
Sometimes I felt weak, I can't move my feet. Now I run miles away. Sometimes I can't breathe so effortlessly.